มีรู้ไหม ตอนเราห่างกันไป เบาะข้างๆนี้มันก็ว่างนะ พอเราหันไปแล้วไม่เจอใครใจเราหายทุกทีเลย แต่เราดีใจนะ ที่วันนี้มีนกลับมานั่งเหมือนเดิมแล้ว 1 2 3 ทะแดน
เฮ้ยฉัด ซื้อรถใหม่เหรอ
ใช่ ขับออกมาจากโชว์รูมเนี่ยก็ตรงมาหามีนคนแรกเลย อยากให้มีนเป็นคนเจอ ไปขึ้นรถดีกว่า เชิญขึ้นรถดีกว่าครับเจ้าหญิงของผม
ได้ค่ะ
<laughs> โอ้ย ระวังหัวด้วยระวังหัวด้วย
โอ้
เป็นไงสวยไหม
สวย
เดี๋ยวสตาร์ทรถเลย นี่
มีสนุก
มีสลูป <laughs> นี่เปิดให้ดู เป็นไง
โอ้โห
ชอบปะล่ะ
ชอบ
เดี๋ยวจะเขียนป้ายติดไว้เลยนะ ว่าที่เนี่ยของมีนห้ามคนอื่น
เวอร์ไปแล้ว
<laughs> ไปเดี๋ยวไปลองขับกัน
ไป
ที่ตรงเนี้ย มันเป็นของมีนนะ
ได้ข่าวว่ามีแฟนใหม่ไปแล้วไม่ใช่หรอ เบาะจะว่างได้ยังไง คิดว่าคงจะเปลี่ยนคนไม่ซ้ำหน้ามากกว่า ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีหรอก
แต่ว่าเบาะตัวเนี้ย มันมีอาถรรพ์นะ ใครมานั่งกี่คนกี่คนแป๊บๆก็ไป ก็มีแต่มีนี่แหละ เบาะตัวนี้มันมีเจ้าของ รอเจ้าของกลับมา
แสดงว่ายอมรับว่าเปลี่ยนมาแล้วหลายคนจริงๆ
แต่คนที่เป็นตัวจริง ก็คือมีนไง มีน เรา กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ก็รับไปสิ แฟนโทรมาทำไมไม่รับอ่ะ เดี๋ยวเราจะรูดซิปปากเงียบไม่พูดอะไรเลยโอเค เอานะรับไปเถอะ เดี๋ยวแฟนเป็นห่วงเอานะ
ฮัลโหล ว่าไงเกื้อ
มีนอยู่ไหนแล้ว
อยู่บนรถไฟฟ้าแค่นี้ก่อนนะคุยดังไม่ได้ จอดสถานีหน้าเลยนะมินจะลง ขอบคุณนะที่มาส่ง
นี่เดี๋ยวก่อนสิมีน
อย่าได้มีอะไรติดค้างกันอีกเลยมีนไม่อยาก
ให้เราไปส่งถึงบ้านไม่ดีกว่าเหรอ
เกื้อให้โอกาสมีนตอบอีกทีนึงนะตกลงวันนี้มีนกลับบ้านยังไง
อยากให้มีนเอามาคืนเองกับมือไม่ใช่หรอ นี่ไง รับไปสิ
เก็บไว้ก่อนเถอะมีน เรารู้ว่ายังไงเราต้องได้กลับมาใช้มันอีกแน่ๆ
ไม่มีทาง มีนคิดมานานแล้วฉัด มีนคิดกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วด้วยถ้ามีนไม่เอาแหวนมาคืนน่ะมีนก็จะลืมฉัดไม่ได้สักที ที่เอามาคืนเนี่ย ถือซะว่าเราจบกันแค่นี้เถอะนะ อย่าได้มีอะไรติดค้างกันอีกเลยมีนไม่อยากจะ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา